เฮ้ย
ก็จะปูจา
ซอนี่ ไปเปียเนี่ยมาเปียก็เดี๋ยวเขามายุ่งนะตะก๊อกเขาดีอ่ะ
เพื่อกล้วยปะปูจา
กล้วยกะ
ลูกกันกล้วยบงสวง
อ๋อ เดี๋ยวว่ากล้วย
มาไปซอแม่สวยเปิ้ลคำอ่านวันนั้นฟังคำเจ้านุ่งสั้นที่เรามาเวทลุ่มหามบอกจะได้เขาก็เติงบอกฟังไปถึงของนึงนะบอกกี่ขั้นก็จะบอกซ้ำเจ้าภาพเติงมาเอาหน่อยเจ้าปีป้อใจบอกกี่ขั้นจะไล่ออกเบิดขี้เรามากี่แข้งจิกหาจิกศอกเบิดมากี่แข้งจิกหาจิกศอกเจ้าไรเปียหุ่นค
มันเปีย
ำบนตะไว้อีก
ปลายบะปอน
ฮัน
ปลายบะปอนน็อกด้วยนะน็อกของเปิ้ล อ่าน ป่ามาแล้ว ระวังโดนเปียนะพวกเลี้ยงเนอะ อยู่ไกลๆมันพ่อง
ไปเลย พ่อเมืองไปเกี่ยวมันเด้อ มาไปเลยนะจะเมื่อล่ะ ซอแม่สวยตัวคำอ่านวันนั้นฟังเขาจะนุ่งสั้นที่เรามาเวทลุ่มหาม เชื่อเตอะก็พี่น้องคนฟังไปคึงขังนึงนังก็ผุนดีใจคือขึ้นมาบนเวทีหลอกเอาเงา ก็ขึ้นมาบนเวทีมันหลอกกินเหล้าหามซอกพอถอกยอถอกยอเราหามตั้งก็เสียงดึง
โอ้ยเขาเพิ่นมาขอกันยังใหญ่มานาฮื้อเขายังกะ
มาขอยังไงลุงลังขึ้นมาบนหามอีแม่
ว่าไอ้มาซอปันนี้มันเต็มบะมีในเต้าม่วนใบม่วนเงี้ยหมู่ภายในเต็มบะกวนไปซอบ้านมันนี่ตึงบัดนิ่มบัดนวลหมู่ขี้เหล้าขมเมายวนคืนหุ่งวันค่ำบะปองงามีงานนามีปอยามีซอได้ตีแล้วบ่เดือดมันมอขี้ความเปิ้นเป่งหามซอสูงบัดใจต่ำต่ำยังป่วยหมู่แม่บ้านคืนยาม
โอ้ กันแล้วมันไปแจ้งความมาได้เหรอ
ยัง
เกือบเช้า
อันยังแควนกะ
<laughs> ยังไม่เจอนะเขา ปอดยุ่งของการกุศล
คนนั่นแล้วเอาเงินเข้าไหน
เข้าน้องไปกัน
ผมก็เรียกว่าเข้าวัดเข้าวาพวกนี้ มาเอาบุญด้วยกันกะ
มาแย่งเงินบริสุทธิ์
เอา แล้วก็มันเสียเนื้อเสียตัวไอ้เรียกอะ
โหไอ้หมดลูกเจ้ากันไป
ไปสอบบ้านมันมาได้ไอ้เติงลาบปันเรือเจ้าภาพยังเมาคดนะเมาขอป้อมานะเมาเหล้ามานั่งเฝ้าจ้างซอแม่มันนะแถมรอมาขอถ้ามากินเหล้าเอาเหล้าขันตั้งคู่โสดขอบคือยอเมาเอาหัวไปจดต่อกระเดี๋ยวผมงอเงี้ยวเงี้ยว แม่มันมาขอกินเหล้าจ้างซอแล้วก็ตั้ง ยุ่ง
ซอบ้านนี้พอเวทีปันมอลำซอบ้านไอ้วันนั้นพออย่างนั้นเลี้ยงทีปูฟ้าไม่บงมากายตรงก็บันดีหลังคาก็บ่มีซ้ำมาปล่อยให้แดดส่อง คนฟังนี่ปอก็เป่งห้องเตียวเจ้าปีใครเงี้ยวก็สาบให้สาบห้องล็อกพูดสิบเตียวเงี้ยวก็ลงย่องยังฮะหัวละอ่อนนะบานทิ้ง พอผ่านซอนลำปางวันนี้เจองามแต่เล่าเจ้าอยู่ขยาวมาตึงบะตวงบะติงมาใจจะเหมือนว่าเมทีบ้านคิงคุดลมฝั่งดินปอบะลักปอบะมันเสียเวทีลมมันโดนลมหัวปีเสียเวทีลมมันโดนลมหัวปีจะปีตกเวทีจำ
หัวมันตก
โอ้มันรีดลงกับตาเอาหอมไปต่อ
ไปสอบบ้านมันเต็มบัดใจอย่างเอเวทีบ้านนี้พ่อเปิ้นเป่งกว้างขวางเวทีบ้านมันนี่ผูกวัดไม่สร้างบัดใจไม่ยางมันเวทีบ้านนี้แป่งเวทีซอบอกห้านผีปูนย่าหายแล้วอุ้ยห้าแป่งห้านเต้าตั้งสี่ผู้ฟักไม่สร้างห่างห่างที่ที่ฟักนี่หอมจังปีเสียนเสาะนี่จังซอ อันลำเหลือ
เมื่อใดเมื่อใด
ปีแล้ว
ใจกล้า
ตักเอากิ่งไม้งิ้วมาไก่ตรงโปฟ้าเอาตอกพวกมาคาดติดเสาไม้เกณฑ์ปอเสียโมขี้เหล้ามาเขย่าเวทีซอเสาไม้เกณฑ์ปอซ้ำพุดลงฝั่งเตือนเวทีซอลงปากันตกเวทีเต็มพันเฮียฟืน
เนาะ
เลยเนาะ
มาเล่นมาล่าก็ไปว่าตามเล่นแล้วมันจะไปเลอะเทอะถ้ามาปอปอเตอะมาห้าหน้าทีมาใจจังมาซ้อมเวทีแล้วยังก็จะดีบอกให้มันยงเนี่ยตัวใหญ่คนเฮาต้องเล่าตั้งบุญตัวใหญ่ต้องหนุ่มไม่ต้องซ้อมหุ่นหนักแนบ
อุ้ย
ซ้อมมาดีคนฟังมันจะหนักก็ตัวใจเจ้าภาพศรัทธา
นี่แบบหนักๆพุ่น
นี่กะ
หนักไอ้อย่างเจ้า
หน้าเสื้อหน้าผ้านี่ไอ้โอ้ย
แล้วยังไปซื้อใหม่
มันมีสตางค์
อ๋อเดี๋ยวมาเอานี่เลยจะซื้อ เลยนี่จะเอาอัน ชุด นี่เป็นเสื้อ
ให้ฟังธรรมะนิมนต์พระมาเทศจะตัดกิเลสกสังมาติดตัณหาซอตำลาซอธรรมดาบ่มีไผมาห่มใครเฮอมันม่วนก็ได้ตึงวันก็ตึงเต็งบอกปล่อยหัวหูแดงไล่แต่งแมงยุง
โอ้มันแบบแตงแมงอีกโยมพูดว่าเป็นปิ้งลูกจีนกับพูดละ
เดี๋ยวคน
นมไว้ปอนมเข้าไว้ปอเข้าเข้าไว้ปอเข้าเกลือไว้ปอเกลือเหล้าไว้ปอเหล้าเบียร์ไว้ปอเบียร์เครื่องรถเครื่องเรือมันยังมีเกียร์ขัดเร่งกินหลับควายดำมันลำเปื้อดีคนละบะเก่งมาโยน
โอ้โห เอาปีมาให้ยังละ
อี
<laughs>
อันย้ายคนต่างๆมาตีมาตั้งถลำเฮานี่พวกเนี่ย
เอาเลย เอาเลย มันกลางใช้เฮากลางกะใช้เฮาลูกเอาขอยันไว้ก่อน ไม่กำไว้ก่อน
กลางวันจะจุดเหล้าอายจะเข้าเลาะปล่อยแมงหมอกเคาะเลาะเข้าพื้นหมอขางโซศีลโซบุญกว่าคนหนุ่มบ่ใครฟังเขาต้องขันนำปูสั่งเมืองโซแม่ยิงนอนง่ายป้อใจคืนติ่งป้อยตะวันนะเย็นนะเย็นนะเขาจะเล่นบทบูไอ้จะจวนเล่นจ
โอ้เล่นจู๊กับเล่นเอา
ู ม่วนแน่ลองพอเตื้อมันจะย่ำย่ำแน่
ใครอย่าแย่ม
เนี่ย
ไหว
ไอ้ในย่ำ ลองจู
ขอสุมากับสถาญาติมีน้องฟังแล้วมาต้องคิดว่าไผ่ผีบิดเลือไปเรื่องผีบ้าผีบอน้องมาปอเต้าใดหอสลินหมอดใจให้เอาไม้ตบปากเบิดจะกินเหล้าเบิดจะกินเบียร์ระวังไปเมาเฮียละหมาจะเลียปากกำโอ้กำยามาเจว่าซบประมาทเจ้าจะขอรอดกราบโส มา
มันนี่มาสวกแค่สวกว่าถามมาตรงปาก
กำซอกำโคมาเตะพ่องเล่นนะพ่องปั้นมาไอ้กับน้องกับพ่อยังห้องกับปากเต่ากับลองเบ็ดกองกับขันนาก่อนไอ้งอมเข้ามาอีน่าจะง้างคาสู้สอบแบบตลกก็แบบบดโขนเพลงกันท่าตะวันเย็นเย็นก็ชวนกันไป
ชวนมันบอกไปมาได้นี่ชวนเขาเหมาะ
บูบูบู
อาบัวฟังละบะบนไอ้กระตึงละบะถอยถนนหนตังมันมีจางยำบะดอยมีหมีต้องมีหอยมีปอยต้องมีโหกำเดียวไก่กอกละมันจะลอดออกคอปะเข้าจะลักพอเข้าโคเอาจูนั้นเข้าหูกันตึงบ้านตึงเมือง
ใช่
จะลักคอเข้าโคกับมัน ลองฉันกับเธอมาเจอสันสักกำจะสอนเรื่องทำการเรื่องคำติมกุยจะโอ้เรื่องมัดกะว่าสัตว์เรื่องมวยการสอนเรื่องหุยมีกระสวยกับเสียงเรื่องซ้อนเรื่องเสะก็จะแวะเรื่องจำโอ้เรื่อง
ไม่มีไม่มี
มาทายาแต่
สอนเรื่องจังสอนเรื่องซ้อนสอนเรื่องเจกว่าอีปีจะวางสอนเรื่องตุกเรื่องเนี่ยก็เติงลำบากนักหนาจะสอนเรื่องหมอต้องได้พอตำลาแล้วก่อนจะสอนเรื่องมาเขาต้องเปลี่ยนกันเขา กะว่าหอยมันต้องมีพักละมีจากผีกะกะซ้ำไปปะนกเก่าจะซ้ออย่างใหม่จะซ้ออย่างเก่าคำอาณาจักรเก่ามา เลย